อุบลราชธานีเป็นเมืองใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำมูล ในอดีตพระปทุมวรราชสุริยวงศ์รวบรวมผู้คนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเข้ามาตั้งถิ่นฐานยังห้วยแจละแม ต่อมาพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ช่วยปราบกบฏอ้ายแก้วพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงโปรดเกล้าให้ยกบ้านห้วยแจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบล ก่อนจะอพยพมาตั้งบ้านเรือนณดงอู่พึ่งที่ตั้งของเมืองอุบลในปัจจุบัน ด้วยทำเลเป็นที่ราบมีแม่น้ำหลายสายไหลมาบรรจบ เหมาะสมแก่การพักพิงตั้งถิ่นฐานดังมีร่องรอยของผู้คนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์โดยปรากฏภาพเขียนสีตามเพิงผาริมแม่น้ำโขงดังเช่นภาพเขียนสีที่ผาแต้มและแหล่งโบราณคดีอื่น ราวดังจะประกาศว่าเมืองอุบลนั้นเป็นราชธานีแห่งแผ่นดินอีสานใต้มาช้านาน
ความหมายบนธงไตรรงค์นะคะ สีแดงซึ่งหมายถึงสถาบันชาติ สีขาวหมายถึงสถาบันศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่อาจแยกจากกันได้ตามคำกล่าวที่ว่าพระมหากษัตริย์คู่ชาติ พุทธศาสตร์คู่ไทย และเพลงชาติก็เป็นเพลงประจำชาติที่แสดงถึงความเป็นชาติ ความเป็นเอกราชของประเทศนั้นๆ เป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายประจำชาติ และนอกจากนี้แล้วเพลงชาติยังบ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมของชนชาตินั้นๆด้วย เห็นความสำคัญแบบนี้แล้วนะคะ ในตอนนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไปพร้อมๆกับชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เทไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เพื่อประเทศชาติไทยจะมีใจชโย
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการขับร้องเพลงชาติของชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่แสดงถึงความสามัคคีของคนในชาติและในวันพรุ่งนี้ขอเชิญพบกับกิจกรรมที่กรุงเทพมหานครในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ